ค่ะเพื่อนๆมื้อนี้ไปแว้นกันกับมาดามแจ๋วค่ะบ่ได้แว้นโดนล่ะไปวันหยุดไปแว้นนำกันค่ะ ไปตามมาดามแจ๋วมาค่ะสิพาไปแว้น ค่ะเพื่อนๆนี่ก็ เป็นกัวรูมเนาะ ร้านอาหารที่มาดามแจ๋วพามาเนาะค่ะ เห็นบ่ค่ะก็เทิงยอดเขาเนาะค่ะ นี่นะคะ วิวก็สิประมาณนี้เนาะค่ะก็สิ วันหยุดก็สิมีคนขึ้นมาหลายค่ะ นี่ค่ะเป็นเทือกเขาเป็นทิวเขาลงเนี่ยมองลงไปข้างล่างก็สิประมาณนี้ค่ะ เป็นแนวใดแน่คะมักบ่คะเพื่อนๆมักก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้มาดามแจ๋วแหน่เด้อค่ะ เป็นกำลังใจให้กันเนาะค่ะ นี่เป็นยอดเขาอยู่ ก็บ่สูงปานใดห่างจากบ้านมาดามแจ๋วประมาณจัก20 กว่ากิโลเมตรเองค่ะ ขับรถมาประมาณ20 นาทีก็ฮอดเนาะค่ะ ค่ะเพื่อนๆถ้ามักก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้มาดามแจ๋วหน่อยเด้อค่ะเพื่อนๆ ค่ะเพื่อนๆมาดามแจ๋วก็ขึ้นมาฮอด ทางภูเขาเนาะชื่อว่าซองแสกเนาะค่ะ นี่ก็ มีกระดิ่งงัวค่ะเพิ่นเลี้ยงงัวเนาะ ข้างบนค่ะเป็นร้านอาหารค่ะ ก็มากินข้าวกันอยู่นี่ค่ะวันนี้ คิดฮอดบ้านเราเนาะเห็นบรรยากาศงัวนี่ <laughs> ค่ะ ค่ะเพื่อนๆมาดามแจ๋วกะมื้อนี้พาออกมาแว้นแหน่จักหน่อยเนาะค่ะโดนแล้วค่ะบ่ได้ออกมาแบบนี้บรรยากาศแบบนี้ เพราะว่าหน้าร้อนของสวิตก็มีบ่กี่เดือนเนาะค่ะก็เอามอเตอร์ไซค์ออกมาขึ้นเขาขึ้นมาดื่ม มาสูดอากาศภูเขาแหน่จักหน่อยเนาะแต่ว่าก็อากาศดีตลอดอะค่ะสวิตแต่ว่า ก็เปลี่ยนบรรยากาศเนาะค่ะทำแต่งานหลายก็ได้มื้อวันหยุดก็ออกมากันจั่งซี้ค่ะก็ฝากเพื่อนๆกดไลก์กดแชร์กด Subscribe ให้มาดามแจ๋วแหน่เด้อค่ะเพราะว่า มาดามแจ๋วก็บ่ได้เข้าไปทักทายเพื่อนๆบ่อยๆเนาะค่ะถ้ามีมื้อว่างมาดามแจ๋วก็สิไปเบิ่ง ไปทักไปทายทุกๆคนเนาะค่ะเป็นกำลังใจให้กันสำหรับคนที่อยู่เมืองไทยช่วงโควิดก็เป็นกำลังใจให้กันเนาะค่ะ สู้ๆเด้อพี่น้องบ้านเราเนาะค่ะจักสิว่าแนวใดเนาะมันเกิดขึ้นมาแล้วก็สู้ต่อไปค่ะมาดามแจ๋วก็บ่ได้กลับบ้านเป็นเข้าปีที่2ปีที่3แล้วค่ะปีนี้ค่ะ สู้ๆจ้า ค่ะเพื่อนๆทุกคนขอบคุณที่เข้ามาชมคลิปของมาดามแจ๋วเนาะค่ะ จั่งใดก็ ติดตามให้กำลังใจมาดามแจ๋วแหน่เด้อค่ะเพื่อนๆทุกคนค่ะ ค่ะเพื่อนๆถึงบ้านแล้วเด้อค่ะ ไปแว้นมาเนาะค่ะ ค่ะ บ่ได้แว้นโดนยังเมื่อยเลยมื้อนี้ค่ะ แต่บ่ได้ไปไกลค่ะแถวๆใกล้ๆบ้านเอง ค่ะฮอดบ้านแล้วค่ะถึงบ้านปลอดภัยค่ะพาหนะคู่ใจนะคะค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณหลายๆค่ะ ที่เข้ามาเบิ่งคลิปมาดามแจ๋วเนาะค่ะ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้มาดามแจ๋วด้วยเด้อค่ะ พ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย